เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกับผมอยู่กับผมนายต้า Watsho กับเกมเค็มจริงอิมแพ็คนะครับผมซึ่งวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะครับเหลือเวลาอีก4ชั่วโมงเป้าหมายในการถ่ายภาพวันนี้ก็คือภาพสิ่งมีชีวิตที่เป็นสีม่วงนะครับมาปิดท้ายเลยซึ่งเราต้องมารอดูกันนะขึ้นออกมาสีม่วงเราจะได้ของสีม่วงกันหรือเปล่านะครับผมถ้าพูดถึงสีม่วงเราก็นึกถึงอย่างแรกเลยก็คือบอสสีม่วงที่เป็นธาตุสายฟ้าแน่นอนเพราะสีม่วงส่วนใหญ่ก็คือศัตรูที่ใช้ ธาตุสายฟ้าเป็นหลักนะครับผมเราก็แค่ว้ามาจุดนี้เราก็เจอ หินรูบิก หินเหลี่ยมๆเป็นบอสนะครับเราไม่จำเป็นต้องสู้ก็ได้เราแค่ไปแอบถ่ายมาก็พอแล้ว เดินเข้าระยะนิดนึงแต่ไม่ต้องถึงให้ปลุกให้มันตื่นก็ได้นะ บางอย่างม่วงไหมล่ะฟ้าไม่เชีย โอเคแล้วถัดไปใกล้ๆก็จะมีสแลมนะครับตรงนี้สแลม ถ้าเราว้าไปหน่อยนึงก็ได้แล้ววิ่งไปสักพักก็จะมีฝูงสแลมนะครับ แต่ถ้าให้พูดจริงๆความรู้สึกผมเท่าที่นึกออกภาพในหัวนะครับว่าสลามสีม่วงไม่ใช่สิไม่ใช่แค่สลามนะ ศัตรูส่วนใหญ่ที่เป็นสีม่วงมัน ค่อนข้างเรียกว่าน้อยนะประเภทเท่าที่ผมนึกออกในตอนนี้นะ ก็จริงๆตรงนี้จะมีสลามอยู่3ตัวไหมครับคือเราวิ่งมาถ้าตอนแรกเราไม่เจอวิ่งเข้าไปตรงกลางพายุสักหน่อย เดี๋ยวมันก็จะโผล่ขึ้นให้เราถ่ายได้เองนะครับ ได้สีม่วงมาหนึ่งนะครับผม ซึ่งไอ้ตัวนี้ไม่นับนะเพราะเป็นสีเหลืองอันนี้ก็ม่วงเห็นไหมครับ ก็ถ้าเกิดถ่ายตรงนี้ก็ได้3ตัวแล้วนะ ถัดมาที่นึกออกนะครับให้วาร์ปมาตรงนี้นะครับที่เป็นโทนน้ำแข็งเพราะมันจะมีทหารฟาตุ้ยใช่ไหมที่เป็น ตัวใช้ค้อนนะครับมันจะเป็นสีม่วงๆนั่นไงเห็นไหมไกลๆ แถวนี้ก็จะมีตัวนี้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่เราจะมาดูแค่ตัว2ตัวก็พอนะ ดูซิว่าเขาจะนับไหมเอ่ย นี่แล้วก็ ได้สีม่วงนะครับผม เรียบร้อยนะได้สีม่วงมา2อันงั้นเราไปดูถัดไปกันเลยแล้วกันนะครับ แล้วจุดถัดมานะครับให้ว่ามาร์คมาเกาะนี้นะครับผม แต่ถ้าเราเดินไปสักพักนะครับมันจะมีมุมซ้ายล่างตรงนี้นะ เห็นไหมจะมีสลามสีม่วงอยู่2ตัวนะ ม่วงทอง และถัดไปอีกหน่อยมันจะมี ที่จะเป็นสีม่วงอีกตัวก็น่าจะเป็นธนูที่เป็นท่าสายฟ้านะครับเห็นไหมครับมีอยู่ตัวหนึ่งตรงฝั่งนู้น โดนตีเต็มๆแล้วเราก็ได้สีม่วงมาแล้วเราก็ไม่ยุ่งนะครับเราก็ไป หลังจากตรงนั้นนะครับเรามาข้างๆที่เดิมนะครับผมมันก็จะมี นักเวทที่เป็นสีม่วงใช่ไหมล่ะ นะเหมือนแจกสีม่วงจริงๆนะเนี่ย แล้วคราวนี้เราก็ต้องล่อให้เขาเรียกแมลงออกมาเราก็จะได้สีม่วงอีกตัวหนึ่งมา เดี๋ยวดิเรียกแมงออกมาเจ๊ นี่ ออกมา3ตัวเลยนะครับผม แน่ เป็นไงล่ะสีแดงเลย ก็อย่างจริงๆเราถ้าเกิดเราไปถ่ายก็จะประมาณอีก3ตัวนะครับ เอาละครับคราวนี้เราก็จะว่ากลับมาที่เดิมนะเพราะตอนนี้ผมคิดว่าถ้าที่ผมนึกออกตอนนี้สีม่วงที่มีเป็นสิ่งมีชีวิตมัน พื้นที่ตรงไหนมันไม่ค่อยมีนะผมก็นึกไม่ค่อยออกเหมือนกันตอนนี้ตัวที่จะเป็นม่วงๆนะ เพราะนี่ผมมาเปิดดูในปราบปรามเนี่ยก็จะเห็นแค่น้องคนนี้อย่างมากก็มีธนูสีม่วงฟาตุยสีม่วงแต่ที่เหลือเนี่ย ผมนึกไม่ออกเพราะไอตัวอย่างคนป่าที่ใช้เวทสีม่วงก็ไม่เคยเห็นนะครับผม ไอพวกนี้อย่างมากมันก็ไม่ใช่สีม่วง ก็เลยคิดว่าสีม่วงอาจจะมีอยู่แค่ไม่กี่ชนิดเท่านั้นเองนะครับ รูนอย่างรูนการ์ดก็ไม่น่าเห็นสีม่วงนะ ก็ถ้าพลาดตรงไหนไปก็ต้องขออภัยนะแต่เราจะมาถ่ายให้จบ
今日ね、
ไปเลยแล้วกันนะก็คือว่ากลับมาที่เดิมที่มีสลาม3 ตัว
変わった模様のトカゲを捕まえたんだ。見たことない模様だから見てみる？
นี่คือผมว่ากลับมาผมอยากรู้เหมือนกันนะถ้าเกิดเราไม่ได้ฆ่าล่ะมันจะนับเป็นตัวเดิมอยู่หรือเปล่า โอเคมันนับเป็นตัวเดิมอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้2พอผมขาดอีกนิดเดียวผมก็ถือว่าถ่ายจบไปแล้วกันนะครับ เป็นสีน้ำตาลอีกตัวหนึ่งล่ะ แหม เป็นสีทองนะครับ เพราะงั้นผมเลยว่ากลับมาที่เดิมตรงนี้เพื่อถ่ายครบนั่นเองนะจะได้รู้ว่ามีครบทุกสีอะไรบ้าง เนี่ยกลับมาถ่ายครบอย่างน้อยมีตัวนี้ที่ผมถ่ายไปแล้วแต่ตัวนี้ไม่ได้ถ่ายเพราะน่าจะครบพอดี โอเคตัวนี้ถ่ายไปแล้วนะครับ ก็เป็นสีน้ำตาลนะครับก็นี่จะครบทั้งหมดแล้วแหละ10ใบนะครับก็ มีม่วงมาหน่อยนึงแล้วนี่ผมก็วาร์ปกลับมาตรงนี้นะแต่ถ้าที่เราเห็นจำได้ใช่ไหมครับว่าผมแลกครบแล้วตอนนี้ผมมี เป็นเซตหนึ่งใหญ่ๆเลยนะผมก็ไม่สามารถกดแลกเปลี่ยนได้แล้วนะก็คือสุดท้ายที่เหลือเซตสุดท้ายเนี่ยมี ส่งให้คนอื่นได้ประมาณ4กล่องเลยนะเพราะมีสีม่วง4ใบมีน้ำตาล5ใบนะครับผมที่เหลือก็เยอะเกินอยู่แล้วนะ ก็จะเป็นอีเวนท์ที่ทำมาคร่าวๆแล้วกันสำหรับอันนี้นะเพราะจริงๆของผมถือว่าครบไปแล้วนะ นี่ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 13 ชั่วโมงนะครับผมก็ใครที่ครบแล้วก็ลองถ่ายๆแล้วส่งให้เพื่อนดูนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครยังไม่ครบช่วงนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วที่จะได้ เปิดของแต่ดูจากลักษณะนี้คือเพื่อนผมทุกคนน่าจะได้ครบแล้วเพราะว่าเขาจะดองไว้หมด งั้นผมส่งไว้เผื่ออันนึงแล้วกัน ใช่นะคนหนึ่งครบเซตทุกอย่างไง คือผมสังเกตตรงนี้คนไหนครบเซตผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการเปิดกล่องแล้วสักว่า เรียบร้อยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะงั้นจริงๆวันสุดท้ายเหมือนว่ามาเก็บตกกันซะมากกว่านะครับผมเอาละครับนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของกิจกรรมโชคลาภหลากสีของในวันนี้จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสีม่วงซึ่งผมก็นึกออกมาได้แค่ไม่กี่ตัวนะเพราะเป็นสิ่งมีชีวิตสีม่วงในเกมนี้ถ้าไม่ใช่ธาตุไฟฟ้ามันจะไม่ค่อยออกสีม่วงไง เพราะสีส่วนใหญ่มันจะออกตามธาตุและตัวละครศัตรูที่เป็นธาตุสายฟ้าก็จำนวนมันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับผม ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็ถ้าข้อมูลข้อใดให้ผิดพลาดในคลิปนี้ต้องฝากขออภัยและฝากคอมเมนต์บอกไว้ด้วยครับว่าผมพลาดข้อไหนไปบ้างนะครับผม แล้วก็ส่วนสำหรับคลิปต่อไปของเกมนี้นะครับก็ต้องรอดูไปก่อนนะครับว่ากิจกรรมถัดไปนี่มันมีอะไรให้ทำหรือเปล่าถ้าเกิดเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอาจจะขอเว้นไว้ไม่ทำแล้วกันนะครับผมและที่สำคัญสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ชมท่านใดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้สำหรับผู้ชมทาง YouTube ส่วนผู้ชมทางหน้า Facebook อย่าลืมกดถูกใจเพจและติดตามเพจไว้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้ากับคลิปเกมเค็มจริง Impact นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย